แล้วขากลับเราจะยังไง <laughs> ติด สิบล้อขวาง <laughs> เสียขวางถนนเลย รถติดยาวเลยครับ เสียแล้วนะนั่นสิบไหนดูคนขับเขาขึ้นไปทำอะไรไม่รู้ เสีย โอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยก็จะมาเสียอะไรแต่มีอย่างนี้ <laughs> เอ้ย ขวางถนนเลย พิกัดหน้าโรงสีปอณัฐพล เมืองพล รถก็ลีอ้อมกันไปเลย ถ้าเป็นสิบล้อไปไม่ได้นะน่ะ รถเล็กพยายามยังหลบมาได้อยู่แต่สิบล้อจบเลยไปไม่ได้ขวาง